รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ ทุกวันนี้เวลาถึงเทศกาลวันขึ้นปีใหม่ ขนมที่เราจะได้พบเห็นและรับประทานกันโดยมาก คือขนมเค้ก ซึ่งเป็นขนมปีใหม่ของฝรั่ง ครั้นพอถึงวันตรุษจีน จีนเขาก็มีขนมเข่ง ขนมเทียน ขนมสาลี่ เป็นขนมปีใหม่อย่างจีน เคยสงสัยกันบ้างไหมครับว่า และขนมวันขึ้นปีใหม่ของไทย เรามีกับเขาบ้างหรือไม่ และถ้ามีจะเป็นขนมอะไร ขนมวันขึ้นปีใหม่ของไทยนั้น หลักๆมีอยู่2ประเภท และแบ่งแยกย่อยออกเป็นอีก7อย่างด้วยกัน ขนม2ประเภทที่ว่าคือ ขนมที่เรียกว่ากิน4ถ้วย และขนมที่เรียกว่าสามแซ่ เรามาเริ่มที่ขนมประเภทแรกกันก่อน นั่นคือขนมกิน4ถ้วย ที่จะมีขนม4ชนิดตรงตามชื่อรวมเข้าด้วยกัน แต่ไม่จำเป็นต้องกินแยกเป็น4ถ้วย จะตักรวมกันในถ้วยเดียวทั้ง4สิ่ง หรือเลือกกินเฉพาะที่พอใจก็ได้ ขนม4อย่างในกิน4ถ้วยนั้น มีชื่อเรียกคล้องจองกันว่า ไข่กบ นกปล่อย มะลิลอย ไอ้ตื้อ หรือบางแห่งจะเรียกว่า ไข่กบ นกปล่อย นางลอย ไอ้ตื้อ ซึ่งไม่ว่าจะเรียกขานต่างกันอย่างไร คนที่พอมีอายุหน่อย หรือคนที่ชอบขนมไทยๆ ก็จะทราบได้ว่า ไข่กบ นั้นหมายถึงเม็ดแมงลัก ที่เมื่อเราเอาแช่น้ำ มันจะพองอิ่มน้ำ ภายนอกเป็นวุ้นสีเทาอ่อน และภายในเป็นจุดดำเหมือนตากบ มีรูปลักษณ์คล้ายไข่กบเป็นที่สุด นกปล่อยหมายถึงลอดช่อง ที่มีลักษณะเป็นเส้นสีเขียว เวลาที่กินจะปรูดลงคอได้รวดเร็ว ราวกับนกที่ถูกปล่อยออกจากกรงก็จะบินหนีไปอย่างรวดเร็ว นี่จึงเป็นที่มาของชื่อนกปล่อย นางลอยหรือมะลิลอย หมายถึงข้าวตอกที่ทำมาจากเมล็ดข้าวอ่อนนำมาตำให้แบนเป็นข้าวเม่า และเอามารางคือคั่วให้พอง และสุดท้ายไอ้ตื้อ คือข้าวเหนียวที่เมื่อกินเข้าไปทีไรก็เป็นอิ่มตื้อทุกที ขนมกินสี่ถ้วยนี้เขาจะจัดวางแยกไว้เป็นสิ่งๆ ใส่ภาชนะไว้เป็นสี่ถ้วย หรือจะใส่ขวดโหลแก้วสี่ใบไว้ก็ได้ และจะวางโถน้ำกะทิตรงกลาง ให้ผู้กินเลือกตักเครื่องผสมไข่กบ นกปล่อย มะลิลอย และอ้ายตื้อ มากบ้างน้อยบ้างตามใจชอบ กินกับน้ำกะทิ ซึ่งขนมกินสี่ถ้วยนี้จะมีชื่อเรียกอีกอย่างว่าขนมสี่เกลอ ส่วนขนมปีใหม่อีกอย่างหนึ่งที่เรียกว่าสามแซ่นั้น เป็นขนมที่กินกับน้ำเชื่อม จะประกอบด้วยขนม3อย่างตรงตามชื่อ และขนมสามแซ่นี้ยังมีจัดได้อีกเป็น2แบบ คือสามแซ่แบบไทยๆแบบหนึ่ง และสามแซ่แบบจีนอีกแบบหนึ่ง สามแซ่แบบไทยนั้นจะประกอบด้วยขนม3อย่างได้แก่ วุ้นสามแซ่ ข้าวต้มน้ำวุ้น และสาคู ส่วนสามแซ่แบบจีนจะประกอบด้วยขนม3อย่าง คือ ตังกวยแฉะหรือชิ้นฟักเชื่อม ลูกพลับแห้งหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ และวุ้นลังนก การจัดวางก็จะจัดวางคล้ายๆกับขนมกินสี่ถ้วย คือจะวางโถน้ำเชื่อมไว้ตรงกลาง และวางขนมอื่นๆ ที่เป็นส่วนผสมของสามแซ่ไว้รอบๆ และให้คนกินเลือกตักเอาตามใจชอบ ซึ่งในส่วนผสมของขนมสามแซ่นี้ มีที่น่าสังเกตคือ วุ้นซึ่งปัจจุบันเป็นของหากินได้ทั่วไปนั้น แต่ก่อนถือว่าเป็นของกินที่หรูหรา เพราะต้องนำเข้าจากเมืองจีน ขนมกินสี่ถ้วยและขนมสามแซ่นี้ ถือเป็นขนมงานเลี้ยงที่ต้องเป็นงานใหญ่ หรือในเทศกาลสำคัญเท่านั้นจึงจะมี ไม่จำเป็นแต่เฉพาะงานวันขึ้นปีใหม่ การที่ได้จัดเลี้ยงด้วยขนมกินสี่ถ้วย ถือเป็นที่เชิดหน้าชูตา และถือเป็นงานใหญ่ จึงเกิดเป็นสำนวนไทยว่ากินสี่ถ้วย หมายถึงการกินเลี้ยง และในการกินขนมกินสี่ถ้วย และขนมสามแซ่นั้น อาจจะกินไขว้กันก็ได้ คือตักเครื่องเคราของกินสี่ถ้วยไปกินกับน้ำเชื่อมของสามแซ่ หรือตักขนมสามแซ่ไปกินกับน้ำกะทิของกินสี่ถ้วยก็ได้ ในเทศกาลวันขึ้นปีใหม่ของไทยแต่ก่อนนี้ คนไทยจะนิยมจัดวางขนมกินสี่ถ้วย หรือขนมสี่เกลอไว้ที่โต๊ะเล็กๆ หรือศาลาหน้าบ้าน พร้อมจัดวางถ้วยขนม ช้อน และน้ำดื่มไว้เสร็จสรรพสำหรับแขกไปใครมา หรือแม้แต่คนสัญจรผ่านทางจะได้แวะกินขนมปีใหม่ กินสี่ถ้วยกันได้ ทั้งยังได้วางน้ำสำหรับล้างถ้วยล้างช้อนไว้ให้ด้วย ซึ่งเมื่อผู้ที่ได้แวะมากินสี่ถ้วยนั้นเสร็จ ก็จะล้างถ้วยล้างช้อนคว่ำไว้ โดยไม่ต้องบอกกล่าว เพื่อที่คนต่อไปจะได้มาใช้รับประทานต่อได้ทันที เป็นประเพณีอันงดงาม แสดงถึงน้ำจิตน้ำใจโอบอ้อมอารีของคนไทย โดยโต๊ะขนมกินสี่ถ้วยนี้จะจัดวางตั้งแต่ตอนสายๆ เรื่อยไปจนกว่าขนมจะหมด